สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวข่าวดีสุดช็อกของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะคะว่าในช่วง สาม วันนี้ที่คุณเข้ามารับชมในตอนนี้เวลานี้ กำลังจะเกิดข่าวดีสุดช็อกอะไรขึ้น กับชาวราศีกรกฎค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะ ข่าวดีสุดช็อกของคุณ Four of Cups ค่ะ คุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ต้องวางมันไว้กับสิ่งลบๆ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าตอนนี้สัญชาตญาณของคุณ ความสุขในตัวตนของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นจริง บางสิ่งบางอย่างคุณต้องวางไว้ให้ได้ อดใจรอไว้ให้ได้ อดเปรี้ยวไว้กินหวานไว้ให้ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมากๆเหลือเกินว่าคุณจะได้รับ คุณรู้สึกถูกต้องละ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเดินทางในสู่หนทางชีวิตที่ มองหาความสำเร็จในชีวิตคุณกำลังที่จะได้รับ คุณเป็นแล้วตอนนี้เพราะคุณเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวเอง ถ้าคุณกำลังพร้อมแล้วจริงๆในเรื่องของการพบเจอความรักครั้งใหม่ คุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นความรักคู่รักของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจไม่ชัดเจนกำลังที่จะได้รับคำตอบ และเป็นคำตอบที่คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกโล่ง มันรู้สึกเบาสบาย มันรู้สึกว่าชัดเจนละ ฉันจบตรงนั้นหรือว่าไปต่อยังไงอยู่ที่คุณตัดสินใจ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ เพราะว่าไพ่สื่อในเรื่องของพลังแห่งธาตุน้ำ Sixth Sense สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ แม้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าลังเลอ่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะทำยังไงดี จะไปต่อยังไงดี แต่เมื่อคุณชัดเจนจริงจังในตัวเอง มีหลักการมีเหตุและผลและเดินหน้าเต็มที่เลย อะไรก็ขวางคุณไม่ได้ เพราะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น แต่อยู่ๆความรักก็พุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะคุณอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่มีเสน่ห์มากๆ ทำให้คุณรู้สึก หลงรัก ถูกชะตา ต้องตาต้องใจ คุยไปก่อน เรียนรู้กันไปก่อน อย่าเพิ่งรีบในความสัมพันธ์ มันอาจจะเกิดเรื่องราวความสั่นสะเทือนแรงดึงดูดอันมหาศาลมากๆเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ เพราะอาจจะเป็นความรักของใครบางคนที่มีความต่างจากคุณในเรื่องต่างชาติ หรือว่าอายุที่ต่างกัน หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันดึงดูดกันมากๆ มันเสน่หากันมากๆ หรือมีใครเข้ามาจีบคุณมากเกินกว่าสองคน คุณจะต้องใช้เวลาใจเย็นในการคุยเรียนรู้รู้จักกันไปก่อน นะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งที่จะตัดสินใจอะไร ถ้าวันเวลาทุกอย่างมันยังไม่พิสูจน์ ให้คุณได้มองเห็นความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารการพูดคุย การได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างจะกระจ่างชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดี สุดช็อกค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิบ สิบดาบนะคะ Two of Wands แน่นอนมันกำลังจะเกิด เรื่องที่คุณรู้สึก สะดุดหยุดนิ่งเกิดขึ้น เรื่องช็อกเกิดขึ้นบางอย่างเกิดขึ้น อยู่ๆก็สะดุด อยู่ๆก็จบ อยู่ๆก็เปลี่ยนแปลง อยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แต่ Two of Wands เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ Ten of Swords เกิดขึ้น จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หยุดเพื่อได้เห็น ได้ตกผลึก ได้ทบทวน ได้หาสาเหตุ ได้ไตร่ตรอง ได้เรียนรู้กับประสบการณ์สิ่งนั้นๆ และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ นี่คือสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังได้พบเจอ ประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทำให้คุณได้ฟื้นฟู และทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรือง ต่อยอดไปในทิศทางที่ดีกว่า อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้โยกย้าย เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานของคุณ คุณกำลังได้เดินทางเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะอยู่ๆก็รู้สึกว่าท้อใจเหลือเกินในช่วงนี้ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเจ็บช้ำอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณฟื้นฟู ตัวเองขึ้นมาได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เพราะนี่คือ Two of Wands การเปลี่ยนแปลงชีวิตอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นแบบนั้น และเมื่อมันเดินทางสู่ในที่ ในทางชีวิตที่ดีกว่า แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าช่วงชีวิตของคุณนั้นผ่านพ้นในสิ่งที่ยากมาแล้ว ในต่อไปในวันข้างหน้า อะไรที่ยากนั้นคุณก็ไม่ ไม่สนใจแล้ว เพราะฉะนั้นผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว คุณจะมีภูมิต้านทานในทุกๆเรื่องอย่างในทุกๆเรื่องจริงๆ ภูมิต้านทานในจิตใจร่างกายแข็งแกร่งขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะคะ จิตใจแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น ได้พบเจอเนื้อคู่คนรักที่ดีกว่า พบเจอคู่ชีวิตที่ดีกว่า อะไรที่คุณกำลังรู้สึกลังเลกำลังตัดสินใจ คุณจะได้ตัดสินใจ แล้วคุณจะได้เดินหน้าจบเพื่อ move on ไปต่อ หรือว่าได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่าต้องเคลียร์ ต้องตัดสินใจชัดเจนกัน บางอย่างต้องใช้เวลา และมันใช้เวลามากๆ เพราะสิ่งที่มีคุณค่าบนโลกใบนี้ ใช้เวลา มากเลยนะคะ นี่คือเรื่องช็อก ข่าวดี แล้วก็ข่าวบางอย่างที่คุณจะต้องเตรียมรับมือกับบางอย่างที่สะดุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ระมัดระวังให้ดีในการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ